บ้านเป็นบ้านหลังเก่าครับอยู่มานานแล้ว 20 กว่าปี อยู่กันมาก็เราก็อยากมีมุม relax มีมุมนั้นมุมนี้ Function เพิ่มเติม มันก็เลยเป็นเหตุให้เราแบบมานั่งคุยกันแล้วว่าต้องมีแล้วล่ะ เราก็เลยต้องมาแก้ไขบ้านเดิมที่มันมีอยู่โดยการ renovate มันใหม่
เอาจริงๆเราไม่เคยคิดถามตัวเองแบบละเอียดละเอียดเลยนะว่าแบบอยากได้บ้านแบบไหนเราแค่แบบอยาก renovate เราอยากตอบโจทย์ลูก
ที่คิดไว้สำหรับลูกๆเองมันจะต้องมีพื้นที่ที่ให้เขาเล่นส่วนกลางนะครับ แล้วก็มุมทำงาน หรือแม้แต่มุมที่ให้ลูกๆไว้เรียนหนังสือนะครับ หรือแม้แต่ที่จอดรถเองเรามีต่างคนต่างมีรถคนละคันเนี่ยที่บ้านเดิมมันมีแค่ที่เดียว เราก็ต้องเพิ่ม Function เป็น2คัน ที่หาตอนแรกก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ ถามเพื่อนบ้างว่าเขาทำกันยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปจบตรงที่ว่าเจ้าของต้องดูแลเอง แล้วก็ให้ช่างเข้ามาทำ ก็เลยรู้สึกว่าการ renovate นี่มันก็ยากเหมือนกันเนาะที่เราต้องมาดูแลเองจำได้ว่ามีคนรู้จักของพี่หนึ่ง
ค่ะ
เขารู้จักกับพนักงานที่LhumKoon เราก็เลยถ้าอย่างนั้นเราลองคุยดูไหม พอหลังจากได้คุยกันแล้วมันรู้สึกว่ามีการ offer แบบวิธีการดำเนินการมาคุยกันต่างๆ นานา มันก็ทำให้เราเห็นว่าถ้าเราร่วมมือกับLhumKoonแล้ว มันก็แลดูจะช่วยเหลือเราได้มากขึ้น ในระหว่างดำเนินการก่อสร้างเนี่ยเราก็มีการปรับแต่งร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหลาย ๆ จุด การจัดสรรพื้นที่ใช้สอยต่างๆ เขาก็ดูแลเรื่องตรงนี้ให้นะครับ ก็ทางLhumKoonเอง ก็สามารถที่จะให้ solution กับเราได้ในการแก้ไขปัญหา ทั้งด้านโครงสร้างการตกแต่งหรือการก่อสร้างใดๆ ก็มีการพูดคุยอยู่เสมอ มีการรายงานผลความคืบหน้าทุกวันนะครับ
มันทำให้เราเรียกว่าค่อยๆเชื่อมั่นน่ะเชื่อมั่นในศักยภาพหรือว่าสิ่งที่เขาจะแบบทำให้กับเรา โดยส่วนตัวค่ะรู้สึกว่าทางLhumKoonหรือว่าทางคุณแจ็คเนาะเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความต้องการของเรามากๆแล้วก็ค่อนข้าง
ใช่ใช่ใช่
ถามหรือว่ายิงคำถามละเอียดมากๆว่าเราต้องการรีโนเวทบ้านเพื่อตอบโจทย์อะไรในชีวิตบ้าง
โครงงานถูกวางไว้ตั้งแต่คุยกันในตอนแรก วัสดุก่อสร้างที่ทางLhumKoonนำเสนอ ก็มีการพูดคุยในรายละเอียดทุกจุดของการออกแบบเหมือนกับมาทำงานร่วมกัน
มันก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ทางLhumKoonเขาก็โอเคพอดเอาสิ่งที่เราเลือกก็ออกมาทำเป็น
โมเดล3มิติให้ดู
แล้วมันก็เป็นเห็นภาพชัดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันแรกที่ได้รับมอบเนี่ยรู้สึกว่าบ้านที่ได้รับมันต่างไปจากแบบนะครับมันดีกว่าในโมเดล3มิติที่นำเสนอมาเพราะว่ามีบางจุดที่มีการปรับแก้ให้ Function มันดีขึ้นด้วยถ้าจะให้แสงเข้าเยอะทำให้บ้านมันแลดูโล่งเขาก็ขยายหน้าต่างให้ทำให้บานหน้าต่างมันกว้างกว่าปกติแล้วมันก็ทำให้
โล่งโล่งจริงๆ
โล่งดีแสงเข้าดีตอนแรกในโถงบันไดเนี่ยเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องของเปิดช่องแสงให้แสงธรรมชาติเข้าทีนี้คุณแจ็คเขาก็นำเสนอว่าถ้าเกิดเราจะทำให้มันสว่างแล้วก็ โดยประหยัดพลังงานไปด้วยก็เลยใส่ช่องแสงที่รับแสงข้างนอกเข้ามาสุดท้ายพอทำออกมาแล้วมันก็ดูดีมากนะครับตรงโถงบันไดเนี่ยมันไม่มืดทึบทำให้ตรงเนี้ยเราประหยัดพลังงานด้วยและบ้านนี้ออกแบบเนี่ยมันจะมีจุดที่เราทำทางบายพาสตัดตรงเข้าครัวด้วยซึ่งมันใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะว่าเราซื้อของกลับมาเข้าประตูมาปุ๊บเราก็สามารถเดินตรงเอาของเก็บเข้าครัวได้โดยไม่ต้องมาผ่านห้องรับแขก อีกจุดหนึ่งที่เราแก้สำหรับโจทย์การใช้งานก็คือมุมทำงานเราสองคนทำงานกลับมาเนี่ยมันก็จะต้องมีพื้นที่ที่จะต้องนั่งทำงานเฉพาะของเราด้วยเหมือนกันเราก็เลย สร้างมุม corner สำหรับการทำงานขึ้นมาแม้แต่มุมของเด็กๆที่นั่งเล่นเกมหรือว่าเรียนออนไลน์เราก็จัดให้เขาไปอีกมุมหนึ่งซึ่งทำให้มีการแยกสัดส่วนแล้วทุกจุดในบ้านมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการใช้พื้นที่มากขึ้น
เรารู้สึกว่าบ้านมันกว้างมันโล่งแล้วก็ มันวิ่งเล่นได้รอบบ้าน <laughs> ทุกคนทั้ง4คนน่ะ
อยู่ในสายตาเนาะ
มองเห็นกันและกันหมดแต่ เราทั้ง4คนสามารถทำอะไรของใครของมัน
ได้
ในพื้นที่เดียวกันค่ะอันนี้คือตอบโจทย์เราสุดๆละ
ทุกคนก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ ข้างล่างซึ่งมี Function พอสำหรับทุกคนแล้วทำให้ครอบครัวได้มารวมกันอยู่ข้างล่างทำใช้ชีวิตอยู่ในช่วงกลางวันด้วยกันอย่างอบอุ่น
รู้สึกขอบคุณล้ำคูณรู้สึกขอบคุณคุณแจ็คมากๆที่ทำให้เรามีบ้านหลังใหม่ที่รู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วก็ตอบโจทย์เราในทุกๆความต้องการตั้งแต่เราเริ่มคุยกันจนกระทั่งบ้านมันเสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากที่บ้านเสร็จสมบูรณ์อยู่มาสักพักทางLhumKoonเองก็เข้ามาดูแลเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะอันนี้มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆตอบโจทย์สุดๆตัดสินใจไม่ผิดเลย